สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้ายของใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ หลายๆคนก็ทำเสร็จแล้ว หลายๆคนก็ทำตามคลิปตามวันที่คุณครูกำหนดนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เราจะเขียนภาษาอังกฤษตัว C หรือที่เด็กๆชอบเรียกว่าตัว Z ถามว่าออกเสียง Z ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณครูจะเรียกมันว่าตัว C C zebra นะคะ C zebra สังเกต C big กับ C small เขียนเหมือนกันนะคะ ใบงานใบนี้ก็จะอาจจะสับสนนะคะอ่ะเดี๋ยวทบทวนรหัสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คน เดินหน้า ถอยหลังนะคะอ่ะมาเริ่มที่ตัว C จุด เดินหน้าเลาะเส้น ลงเส้น เฉียง แล้วก็เดินหน้าเลาะเส้นแบบนี้นะคะ สังเกตเลาะเส้นของคุณครูไม่โดดนะคะ จะต้องเลาะเส้นให้ตรงแบบนี้อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ จุด เดินหน้าเลาะเส้น ลงเส้น เฉียง แล้วก็เดินหน้าเลาะเส้น แค่นี้เองนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆเขียนเองนะคะ เขียนเอง เขียนให้เสร็จแล้วก็ระบายสีม้าลายที่อยู่ด้านล่างทั้งสองตัว เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งให้คุณครูตรวจเหมือนทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายจะไม่เจอกันคลิปหน้าแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆหลายๆคนอาจจะได้มาโรงเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเขียน C big กับ C small เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ